ยังไม่เคยแบบว่าทำสีผมในภูเก็ตเลยนะทุกคนก็ร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านแรกนะที่เราจะ ลองทำกันไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือเปล่า ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Kanok is Happy นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะไปทำสีผมกันจ้า เนื่องจากว่า เอ่อสีผมของเรานะคะ ก็หลุดมาแบบครึ่งหัวแล้วนะทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นกันแล้วผมเราก็ยาวมากๆแล้วนะคะ รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนสีผมเพราะว่าผ่านไปแปดเดือนแล้วนะ หลังจากที่ทำสีล่าสุดไปเมื่อประมาณตุลานะคะ แล้วก็ทำสีน้ำเงินไปนะคะ บีทำคลิปไว้ด้วยนะทุกคน ถ้าใครยังไม่เคยดูก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะจ๊ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเรานะคะเลือกที่จะทำสีผมนะคะ ร้านประจำที่เรา สระผมไดผมทำเล็บกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าพี่เขาเนี่ยเพิ่งมีการทำสีเข้ามาด้วยนะคะ เราก็เลยอยากจะอุดหนุนพี่เขาสักหน่อยนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยร้านประจำของบีนะคะ ขึ้นไปทำที่กรุงเทพกันเลยนะคะ ทุกคนแต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยเราก็ไม่อยากจะไปสุ่มเสี่ยงนะคะ ทุกคน ก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะจ๊ะ ทีนี้เนี่ยสีผมที่เราจะทำนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะเป็นสีอะไรนะทุกคนก็เดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นหน้างานกันอีกทีนึงนะว่าสีผมที่เราเลือกกับผลที่มันออกมาเนี่ยจะประทับใจหรือเปล่านะ เพราะว่ายังไม่เคยแบบว่าทำสีผมในภูเก็ตเลยนะทุกคนก็ร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านแรกนะที่เราจะ ลองทำกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือเปล่าก็เดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นพร้อมๆกันนะจ๊ะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านกันเลยจ้า ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ พอดีว่าเมื่อเช้าเนี่ยเรานัดกับพี่เขาไว้ประมาณสิบโมงเนาะแต่ทีนี้เนี่ยพี่เขาขอเลื่อนเป็นบ่ายโมงนะคะ ทุกคนเพราะว่าพี่เขาติดเอ่อเคสลูกค้ายืดผมเนาะก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะคะ เรามาก่อนเวลาเนาะเดี๋ยวเรานะคะไปนั่งรอเลือกสีกันก่อนนะคะ ว่าจะเลือกสีอะไรในวันนี้นะจ๊ะตอนนี้ฝนก็เริ่มซาซาแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขอตัวลงไปก่อนนะจ๊ะ พี่โชค พี่โชค อ้าวพี่โชคสวัสดีครับ อ้าวพี่โชค มีน้องแมวด้วยนะคะ ทาดาทุกคนตอนนี้นะคะบีก็ทำสีผมเสร็จแล้วนะคะ สีที่บีทำนะคะก็จะเป็นสีเทาเนาะนี่นะคะสวยมากทุกคน คือเราชอบมากนะคะ ประทับใจมากๆนะคะ มันทำให้หน้าเราอะดูขาวขึ้นนะทุกคนคือนี่ขนาดไม่ได้แต่งหน้านะ คือสีผมมันขับให้ผิวเราแบบ ออร่ามากๆนะจ๊ะ คือ ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะทำสีน้ำเงินครึ่งหัวแล้วก็ทำสีเทาครึ่งหัวนะ แต่พอคิดไปคิดมาก็คือแบบว่าเออเราทำสีน้ำเงินมาหลายรอบแล้วอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะเปลี่ยนบ้างนะคะ ก็เลยตัดสินใจทำเป็นสีเทาเข้มนะคะ ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวพอเราเนี่ยสระไปประมาณ สองสาม รอบเนี่ย สีมันก็จะเฟดลงนะ มันก็จะออกเป็นสีเทาอ่อนๆนะคะ ทุกคนคือสวยมากคือชอบนะคะ ถ้าใครนะคะอยากจะหาร้านทำสีผมดีๆนะคะ แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆเนี่ยบีแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะคะ ทุกคน Enjoy Nail นะคะ อยู่ที่เขารังนะคะ ซอย ด้านหน้าปากซอยเนี่ยจะเป็นร้านขายดอกไม้บุปผานะคะ ทุกคนเข้ามาในซอยนะคะ ร้านจะอยู่ด้านซ้ายมือเนาะในร้านเนี่ยบอกเลยว่าแทบจะไม่ต้องไปไหนเลยทุกคนคือมีทั้งบริการสระไดร์นะคะทำสีผมทำเล็บนะคะ แล้วก็มีคาเฟ่ด้วยมีขนมด้วยนะคะ ก็คือสวยครบในที่เดียวนะคะ ทุกคนก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็เข้ามาทำกันได้นะคะ ทุกคนช่วงนี้เนี่ยพี่เขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนมารีวิวสีผมให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย